สวัสดีค่ะ วันนี้พาชมสตรอเบอรี่ ช่วงนี้ลูกเมื่อวานเก็บกินหมดแล้ว ไม่น่าจะมีหลง อ๋อ อันนี้กำลังเริ่มบานค่ะ ติดลูก อันนี้ติดลูกน้อย ลูกเล็กมากเลย มันเป็นหน้าร้อนลูกมันก็เล็ก แต่ถ้าเป็นหน้า หน้าหนาวลูกจะโตค่ะ มีไม่เยอะ มีอยู่สิบ สิบกระถาง กำลังขยาย ช่วงนี้ไหล ไหลไม่ออก โอ้ย ตกใจมีหนอน หนอนดีไม่จับ หนอนขนด้วย น่าจะเห็น โอ้โห ถ้าจับก็ซวยเลย โอ้ เพิ่งเห็น สตรอเบอรี่เป็น ดูเหมือนเป็นไม้ที่ปลูกยาก แต่จริงๆไม่ยากนะคะ ให้น้ำแสงแดดปกติ อ๋อ ตรงนู้นมีอีก <laughs> อันนี้ต้องกลัวแหละ เริ่มกลัวหนอน <laughs> ไม่มี อันนี้ อันนี้มีหลาย หลายต้น น่าจะขยายได้แล้ว ถ้าเป็นฤดูหนาวที่สตรอเบอรี่เขาชอบ ก็จะขยายไหลได้เยอะเลยค่ะ โอเค ผลไม้สีแดง เป็นทับทิมค่ะ แต่ไม่ค่อยติดอ่ะ มีแต่ร่วง แต่ดอกเยอะมาก เนี่ยค่ะ ลูกร่วง ลูกร่วงที่พื้นเต็มเลย อันนี้ก็ลูก อู้ ลูกเต็มเลย ลูกร่วง เนี่ยค่ะ ใน ในมือเต็มเลย ร่วงเยอะมาก นี่ยังเก็บไม่หมดนะ ลูกร่วงเยอะมาก ไม่รู้เพราะอะไร นี่ยังมีอีก ทิ้งปะ <laughs> ถ้าติดคงจะ โอ้โห เยอะเลย อ๋อ อันนี้ก็ลุ้นต่อไปว่าจะติดไหม อันนี้กำลังบาน เยอะมากค่ะ เยอะจริงๆ เรามีอยู่สี่ตัว โอ้ ใช่ ข้างบน สุดยอดเลย มองเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ เยอะมาก วันนี้พอแล้ว ให้ชมสองต้น ทับทิมกับสตรอเบอรี่ ผลไม้สีแดง สวัสดีค่ะ